ในพื้นที่ของผมมีทั้งหมด สิบสี่ ไร่กว่าๆนะครับ ผมนำศาสตร์พระราชามาใช้ก็คือแบ่งที่นาเป็น สามสิบ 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 แล้วก็ สิบ ครับผม สามสิบ แรกก็เป็นที่นานะครับ สามสิบ ที่สองก็คือจะเป็นผักผลไม้ สามสิบ ที่สาม เป็นไม้ยืนต้น แล้วก็บ่อปลาอีก สิบ เป็นบ้านที่อยู่อาศัย รายได้ผมจะมีรายได้ทุกวันเลย คือมาจากผักผลไม้ ปลาเราจับปีละสองหน เพื่อนๆบ้านผมก็ให้บ้าง แล้วก็ที่เหลือผมก็นำไปขายพอใช้ศาสตร์พระราชาปุ๊บผมไม่ใช้สารเคมี อย่างผมสีข้าวได้แกบได้แกบมาผมก็มาหมักทำเป็นปุ๋ย ผมก็ลดต้นทุนเรื่องการใช้ปุ๋ยและผมก็มาทำน้ำหมักก็หลายๆตัวแล้วก็มาปรับประยุกต์ใช้กับพื้นที่ร่างกายผมก็ดีขึ้น ไม่แพ้สารเคมี ที่บ้านนี้ผมก็จะเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วย เพื่อที่จะให้คนในชุมชนมาศึกษาหาความรู้ต่างๆนะครับ